สวัสดีค่ะ ลองทำดู สายคีโตห้ามพลาด ผักอะไรบ้างที่ควรกินและไม่ควรกิน อยากรู้ต้องไปดู สำหรับสาวๆหลายคนที่ใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกาย พร้อมทั้งการสร้างหุ่นดี ย่อมต้องคุ้นเคยกับคำว่าคีโตหรือ ketogenic diet ซึ่งถือเป็นการลดน้ำหนักในรูปแบบหนึ่งที่เน้นการกินไขมัน และการลดน้ำหนักในรูปแบบนี้ยังมีกฎเหล็กหนึ่งข้อก็คือการลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตพร้อมทั้งงดน้ำตาล วันนี้เราจึงรวบรวมผักที่สาวๆที่กินคีโตควรทานหรือไม่ควรทานมาฝากกันค่ะ ตามไปดูกันเลยว่า ผักชนิดใดที่สามารถทานได้และไม่แนะนำให้ทาน เพื่อให้การกินคีโตได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผักสี่ชนิดที่ควรทานสำหรับสาวๆที่กินคีโต ในส่วนของผักที่สาวๆที่กินคีโตควรทานนั้น จำเป็นต้องเป็นผักที่มีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตน้อย ซึ่งผักที่มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตน้อยที่เหมาะกับการกินคีโตมีดังนี้ หนึ่ง แตงกวา แตงกวาคือผักที่มีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตน้อย น้ำตาลน้อย และมีน้ำเยอะ จึงถือเป็นผักที่จัดอยู่ในกฎเหล็กของการกินคีโต อีกทั้งยังเป็นผักที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกาย และช่วยรักษาสมดุลภายในร่างกายอีกด้วย สอง มะเขือยาว มะเขือยาวเป็นผักที่มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตน้อย และเป็นผักที่มีสรรพคุณมากมาย ทั้งในเรื่องของการช่วยยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลผ่านลำไส้ การช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติ และยังเป็นผักที่ช่วยในการกินคีโตไม่น่าเบื่อ เพราะมะเขือยาวสามารถนำมาทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเลยทีเดียว สาม พริกหวาน เนื่องจากพริกหวานปริมาณ ร้อย กรัม ให้คาร์โบไฮเดรตเพียง ห้า กรัมเท่านั้น ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับผู้ที่กินคีโตอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณช่วยลดไขมันไม่ดีออกจากร่างกายได้อีกด้วย สี่ ผักใบเขียวทุกชนิด ผักใบเขียวทุกชนิด นอกจากจะมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตน้อยแล้ว ยังให้คุณค่าทางโภชนาการสูง พร้อมทั้งปริมาณแคลอรี่ต่ำ ผักสองชนิดไม่ควรทานสำหรับสาวๆที่กินคีโต สำหรับผักที่ไม่แนะนำให้สาวๆที่กินคีโตทาน เนื่องจากมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตสูง และขัดกับกฎเหล็กของการกินคีโต อีกทั้งยังอาจทำให้ร่างกายหลุดจากกระบวนการกินคีโต มีดังนี้ หนึ่ง ข้าวโพด ข้าวโพด หนึ่งร้อย กรัม มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตมากถึง สิบเจ็ด กรัม จึงไม่ควรทานหากกำลังอยู่ในช่วงของการกินคีโต เพราะถือเป็นผักที่มีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตสูงเลยทีเดียว สอง พืชตระกูลหัวทุกชนิด พืชตระกูลหัวทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเผือก ฟักทอง มันฝรั่ง หรือมันเทศ ล้วนเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตชั้นดี เมื่อทานเข้าไป ร่างกายก็จะได้รับปริมาณของคาร์โบไฮเดรตสูง จึงแนะนำให้สาวๆที่กินคีโตหลีกเลี่ยงการทานผักตระกูลนี้จะดีที่สุด แม้ว่าจะมีประเภทผักที่แนะนำให้ทานสำหรับคนกินคีโตก็ตาม ที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถทานผักทั้งสี่ชนิดนั้นได้อย่างไม่จำกัด แต่ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม และที่สำคัญควรเน้นการทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ เพื่อให้การกินคีโตมาพร้อมกับการที่มีสุขภาพที่ดีด้วยนั่นเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรานะคะ